ได้เรื่องได้ราวได้เรื่องได้ราว ยังไงต่อล่ะครับยังไงต่อล่ะครับ ยังไงต่อไม่ต้องสืบวายมาขนาดนี้แตกสิครับผมไหลไปที่คูณเก้านะผมจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ยสิบ อ่าหัวจะโลท้ายหัวจะโลอุ้ยสองพันกว่าครับผมดอกนี้โอ้พระเจ้าพระสงฆ์อะไรครับเนี่ยสูตรนี้สุดๆครับผมสุดๆนะจังหวะนี้ตามได้ก็สวัสดีครับผมเจอกับบิ๊กเตอร์นะครับผม วันนี้เรามาเล่นเกม I Y of Qilin นะผมหรือว่าวิถีแห่งกิเลนนะของค่าย พี จี ครับผม ตอนนี้ตารางสูตรนะครับผมกิเลนกำลังมาแรงครับผมกิเลนกำลังมาแรงนะ เปอร์เซ็นต์อย่างเยอะเปอร์เซ็นต์อย่างเยอะต้องแตกแล้วแหละแบบนี้ต้องแตกนะครับผม รอบนี้เตรียมมา หนึ่งพัน นะครับผมซื้อไปเลยครับ bet สิบบาทนะซื้อ ซื้อ feature ครับซื้อ feature มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงผมซื้อ feature ของ bet สิบบาทไปเลยนะครับผม มาดูกันนะเปอร์เซ็นต์มันจะชัวร์หรือเปล่าฮะ เปอร์เซ็นต์ขึ้นสูงขนาดนี้มันต้องมีบ้างแล้วฮะผมเปิดมาเอาแล้วผมตัวคูณไม่มีนะแต่รอบหมุนได้สิบเจ็ดรอบนะครับมาดูกันอุ้ยรอบหมุนบวกเพิ่มครับผมไม้เอ้ยไม่ใช่ไม้ดิ รอบนี้รอบหมุนมาอีกสองรอบยังไงล่ะครับผม เปิดมาอุ้ยคูณสองฮะไม่ไหลต่อไม่ไหลต่อไม่ไหลต่อเรือมาเรือมายังไงล่ะผมเอไหมเอไหมไม่มานะ เปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้ไม่ตามไม่ได้แล้วเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้ไม่ตามไม่ได้แล้วนะครับผม ลุยลุยลุยไม้นี้ยังไงล่ะยังไงล่ะรอบนี้ครับผมคูณสามไหลไปแล้วคูณสี่หรือเปล่าคูณสี่ด้วยหรือเปล่าวายมาสวยฮะ วายเข้ามาสวยๆวายเข้ามาสวยๆแบบนี้จะอืมไม่ต่อฮะ ไม่ต่อแต่ไม่เป็นไรฮะรอบหมุนเรายังเหลืออีกเยอะอีกเยอะ อีกเยอะพ่อหนุ่ม ต่อไปครับผมต่อไปพ่อหนุ่มโอ้โหยังไงเอ่ยจะถึงแค่คูณห้าเหรอถึงแค่คูณห้าเหรออ้าวเจมาฮะเจมาขอคิวได้ไหมขอคิวอืมคิวไม่มาแต่เคมานะได้เรื่องได้เรื่องนะได้เรื่องได้ราวได้เรื่องได้ราว ยังไงต่อล่ะครับยังไงต่อล่ะครับ ยังไงต่อไม่ต้องสืบวายมาขนาดนี้แตกสิครับผมไหลไปที่คูณเก้านะผมจังหวะนี้ว่ายังไงโอ้ยสิบ อ่าหัวจะโลท้ายหัวจะโลอุ้ยสองพันกว่าครับผมดอกนี้ โอ้พระเจ้าพระสงฆ์อะไรครับเนี่ยสูตรนี้สุดๆครับผมสุดๆนะจังหวะนี้ตามได้ก็ตามเถอะครับผม ยังไงต่อตอนนี้เราอยู่ที่คูณสิบนะผมเพิ่มตัวหมุนมาอีกหนึ่งรอบนะครับโอ้วายรอบนี้ไม่ได้เรื่องเลยยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยมาขนาดนี้กำไรแล้วนะตอนนี้นะครับผมกำไรแล้ว ยังไงก็กำไรแล้วผมไหลไปที่คูณสิบสองครับผม ยังไงต่อไหลต่อไหมไหลต่อไหมโอ้โหไม่ไหลต่อนะผมแต่ยังเหลืออีกสิบหมุนนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวยังเหลืออีกสิบหมุนนะครับผมยังไงรอบนี้กำไรเหนาะๆอยู่แล้วนะ รอบนี้กำไรเหนาะๆอยู่แล้วเคมาต่อครับผมเคมาต่อ มันจะมีถังมาให้ไหมมันจะมีถังไหมไหมถังมาไหมอืมถังไม่มานะฮะวายรอแถวสี่เรียบร้อยแต่ถังไม่มาให้นะแต่ไม้นี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับผมสองร้อยกว่าบาทนะตอนนี้เราบวกมา สามพัน กว่าแล้วเด้อรอบหมุนเข้ามาเพิ่มเว้ยสวยงามฮะสวยงามเว้ย รอบหมุนเข้ามาเพิ่มครับผม ยังไงต่อมีรอบหมุนให้ต่อนะครับมีรอบหมุนให้ต่อนะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โหรอบหมุนมาทุกรอบรอบหมุนให้ทุกรอบครับผมเหมือนเราหมุนฟรีเลยนะเหมือนเราได้หมุนฟรีเลยนะ ยังไงล่ะอุ้ยเคมาขนาดนี้เคมาขนาดนี้พี่จ๋ายังไงต่อยังไงโอ้ ตัดจบซะนี่ตัดจบซะนี่ตอนนี้ถึงคูณสิบหกแล้วนะแต่รอบหมุนยังเหลืออีกตั้งเก้าหมุนนะไม่ต้องกลัวมียี่สิบแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัวมียี่สิบแน่นอน ไหลกันไปต่อไหลกันไปต่อนั่นไงรอบหมุนมาเพิ่มอีกแล้วนะครับผมรอบหมุนมาเพิ่มอีกแล้วนะตอนนี้คูณสิบเจ็ดไปแล้วรอบหมุนก็มาอีกเรื่อยๆนะครับผมโอ้โหสูตรนี้มันดีจริงๆนะสูตรนี้มันดีจริงๆนะครับผม เวลานี้บอกเลยนะว่าต้องกิเลนเท่านั้นต้องกิเลนเท่านั้น สูตรนี้มันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยสูตรนี้มันเอาเรื่องเว้ยเฮ้ย ยังไงต่อล่ะยังไงต่อล่ะ ยังไงต่อล่ะฮะอุ้ยตัดจบตอนนี้คูณสิบเก้าแล้วมันต้องถึงยี่สิบนู่นแหละมันต้องถึงยี่สิบนู่นแหละ อาจจะไปยี่สิบห้านะอาจจะไปยี่สิบห้าขอตัวหมุนเพิ่มได้ไหมขอตัวหมุนเพิ่มได้ไหมตอนนี้วายมาแถวสามผมต่อไป ทีเอนะเจมาหรือเปล่าโอ้เจไม่มาฮะตอนนี้ถึงคูณยี่สิบนะรอบหมุนเราเหลืออีกห้ารอบครับผมตอนนี้กำไรนอนๆครับผมเพราะว่าเราพกมา หนึ่งพัน นะผมเราพกมา หนึ่งพัน นะตอนนี้บวกไปแล้วตอนนี้บวกไปแล้วครับผมอุ้ยคูณยี่สิบเอ็ดเข้าไปดอกนี้เจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทครับผมวายแถวสามไม่ได้ใช้นะผมแต่รอบนี้ พ่วงไอ้พ่วงเฉย ไอ้ได้ตัวรอบหมุนเพิ่มได้รอบหมุนเพิ่ม ยังไงล่ะฮะยังไงล่ะครับก็หมุนต่อสิครับผมไปที่สิบนะครับผมสิบออกมา ไหลต่อไหมไหลต่อไหมไหลต่อไหมอุ้ยต่อเว้ยเฮ้ยมองยังไงไม่ต่อวะเองนี่คูณยี่สิบสามนะครับผมคูณยี่สิบสามมี วายเชื่อมมานะครับผมได้ทั้งสิบได้ทั้ง A เด้อได้ทั้งสิบได้ทั้ง A Y แถวสี่ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะผมตอนนี้ไปที่คูณยี่สิบห้าแล้วนะน่าจะมีคูณสามสิบแหละน่าจะมีถึงคูณสามสิบแหละเอาให้หน่อยลูกพ่อเอาให้หน่อยลูกพ่อกิเลนลูกพ่อขอหน่อยนะครับกิเลนลูกพ่อขอหน่อยอย่าหมุนนานอย่าหมุนนานอย่าทำแบบนี้พ่อใจคอไม่ดีเลยลูกจ๋าอย่าทำแบบนี้ ยังไงต่อขอละขอละแค่อีก อีกสองรอบครับอีกสองรอบแต่ก็บวกนะไม้นี้เอ้ยไม่ใช่ไม้นี้สิซื้ออ่าฟีเจอร์รอบนี้ผมบวกมาเน้นๆนะบวกมาเน้นๆนะเตรียมเงินมาหนึ่งพันนะครับผมตอนนี้บวกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างนั้นเพื่อนๆที่ท่านไหนนะครับผม อยากบวกอยากเล่นด้วยกันนะตามสูตรตามสูตรตามสูตรเลยตามสูตรเลย รู้เรื่อง